ขณะนี้อยู่ที่ไหน ทำอะไรอยู่ ธรรมะจากภาพ ตัวรู้เท่ากับมีปัญญา สติคือความระลึกนึกได้ ความไม่เลื่อนลอยไม่เผลอ จำการที่ทำ คำที่พูดได้แม้นานแล้ว ปัญญาคือความรู้ทั่ว ความรู้ตัวทั่ว รู้ดีรู้ชั่ว รู้เห็นตามความเป็นจริง จงพยายามถามตัวเองอยู่ทุกลมหายใจเข้าและหายใจออกว่า อยู่ที่ไหน กำลังทำอะไรอยู่ ทุกลมหายใจเข้าและลมหายใจออก ตรงกับภาษาอังกฤษว่า here and now here ที่ไหน and now เดี๋ยวนี้กำลังทำอะไร เมื่อเผลอก็ให้รู้ตัวให้รู้ว่าเผลอนั่นแหละคือไม่เผลอระลึกนึกได้ คือการมีสติได้เกิดขึ้นแล้ว รู้ตัวได้บ่อยๆเป็นปัญญา คือวิชา มีวิชาเหมือนมีทรัพย์แต่ประเสริฐกว่ามีทรัพย์ ดังคำกลอนที่สอนใจว่า มีวิชาเหมือนมีทรัพย์อยู่